วันนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาสำหรับพระ แต่วันเข้าพรรษาของโยมก็เมื่อวาน วันอาสาฬหบูชา คือว่าวันพระสงฆ์ หรือว่าวันพระธรรมก็ได้ ที่พุทธเจ้าเอาธรรมจักรเทศน์ให้พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ท่านได้รู้แจ้งเห็นจริง เห็นอริยสัจสี่ด้วย มรรคมีองค์แปดด้วย คือว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร วันอาสาฬหบูชา วันพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ถ้าไม่มีพระพุทธ ก็ไม่มีพระธรรม ก็ไม่มีพระสงฆ์ มันก็ขาดอะไรอันหนึ่งไปไม่ได้ รอแต่พุทธพจน์อย่างเดียวไม่ได้ เราต้องเอาพุทธเจ้าด้วย เอาพระธรรมด้วย พระสงฆ์ด้วย เทวดาภาสิทธิ์ด้วย ต่างๆ พระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ย เราก็เอาเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งของเราเนี่ย ถ้าเราไม่มีที่พึ่ง ไม่มีที่ระลึก มันก็ลำบาก ถ้าไม่มีพุทธธรรมสังฆะก็ย่อมไม่เกิด ฉะนั้นมันเกี่ยวเนื่องกัน ไม่เกี่ยวเนื่องกันหมด เป็นลูกโซ่ ถ้ากระทบกระเทือนก็กระทบกระเทือนหมด พุทธเจ้าของพระโคดมก็จะหมด จะรุ่งโรยไปตามเหตุตามปัจจัย แต่บางที่ก็จะหมดจากศาสนาพุทธไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ไม่ว่าที่ประเทศไหน คนศรัทธาน้อย ปัญญาน้อย สมาธิน้อย สติ สมาธิปัญญาน้อย ศาสนาก็เริ่มเสื่อม เริ่มทรามไปต่างๆ เพราะศีลวัตรข้อวัตรไม่ค่อยมี พอวันเข้าพรรษานี้ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษา ส่วนมากพระจะอธิษฐานกัน บางรูปก็อธิษฐานฉันตกบาตร ตั้งแต่อาจารย์พรรษา 3 ฉันตกบาตร แต่เป็นการที่เราได้ฝึกหัดขัดเกลากิเลสตัณหา ความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น นั่นแหละเป็นทุกข์ เราจะได้รู้ว่าเราตั้งสัจจะอะไร เราปรารถนาอะไร เพราะบิณฑบาต ฉันตกบาตรนี่เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ส่วนมากก็ตามอารมณ์ตามใจตามปากตามท้อง แต่ถ้าพระที่ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์แล้ว ท่านปฏิบัติเพื่อลดกิเลสตัณหามานะทิฏฐิเรา ไม่ปรารถนาสิ่งใด เพราะว่าการบวชให้ยาก บวชแล้วอยู่เรื่อยๆก็ยากกว่า บวชแล้วทำตามธรรมวินัย ตามศีลวัตรข้อวัตร ทำปฏิปทาไม่จืดจางก็ยาก ฉะนั้นพระท่านฉันตกบาตรเป็นการทรมานกิเลส ไม่ใช่ทรมานตัวเอง ทรมานกิเลสตัณหาที่มันฝังแน่นอยู่ในจิตในสันดานของเรานะ ถ้าจิตเรามันมีราคะโทสะโมหะ ถ้าเราไม่ขัดเกลาไม่เอาออกมันก็จะทุกข์ ทุกข์กำหนดรู้ สมุทัยต้องควรละ เราไม่ให้สมุทัยมันพอกพูนอยู่ใน จิตในสันดานของเราเนี่ยจิตตสันดานของเราเนี่ยถ้าพอกพูนมากมันก็ทุกข์มาก มีราคะโทสะโมหะมันก็ตกจม เพราะการฉันตกบาตรเป็นการทรมานกิเลส เขาใส่อะไรก็ได้ สิ่งนั้นถ้าไม่ใส่ก็ไม่ฉัน กลับมาถึงวัดนะเขาใครจะเอาให้เอาอะไรให้มาฉันก็ไม่เอา เพราะท่านตั้งสัจจะอธิษฐานพระเพื่อนพระรุ่นน้องพระอาจารย์ เห็นเราได้ 2-3 อย่างฉันไม่อิ่มหรอกแต่เราก็ต้องฉันให้ญาติโยมเพราะบุญบารมีเรามีแค่นั้น มีพอที่เราจะอาศัยอยู่ได้ เรามีอะไรก็ได้พอใจสิ่งที่ได้ พอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ ถ้าเรายินดีในความบุญวาสนาเรามีแค่นี้เรายินดีเราไม่ได้ขวนขวายหรือว่าไม่ได้ เอาสิ่งที่มันเกินกำลังเรา เราต้องพอใจในสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ กว่าจะออกพรรษาก็ได้เยอะนะได้ความขันติความอดทนได้อุปถากครูบาอาจารย์ได้ยกกับข้าวบาตรไปถวายครูบาอาจารย์ท่านก็ฉันข้าวร้อนๆกับเห็ดกับอะไรเราก็ฉันมังสวิรัติด้วย มันก็ไม่มีอะไรฉันแล้วก็ยังอยู่ได้ บางวันเดินไปเดินไปฝนฟ้าก็ตก ยิ่ง สายๆยิ่งมืดไปเรื่อยๆพายุเข้า เราก็ต้องเดินเดินไปบิณฑบาตเปียกปอนไปหมดบางวันก็ไม่มีร่ม บางวันก็เปียกปอนไปหมดนี่รสชาติของชีวิต เราต้องผ่านมาถ้าเราไม่ผ่านมามันก็ไม่รู้จักไม่หล่อหลอมมันเป็นตัวเอง เราไม่ผ่านหนาวผ่านร้อนผ่านทุกข์ยากลำบาก ไม่ผ่านเดินธุดงค์มาเดินธุดงค์ตั้งแต่เดินตั้งแต่ใต้มา ตั้งแต่เบตงเดินขึ้นมาสมัยก่อนเมื่อปี41 40เดินธุดงค์มา G43 ก็เดินจากหาดใหญ่มา ภาคตะวันออกนี่เดินตั้งแต่ อาจารย์บุรีตราด ภาคเหนือตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่ จังหวัดน่านแพร่นี่เดินมาหมด เราเคยเดินผ่านมาเยอะเดินผ่านครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาเดิน เราก็เดิน แต่บางคนถ้าไปเดินในตัวเอง ไม่มีศีลวัตรข้อวัดก็ไม่ควรมันก็ไม่รอด มันก็ไปประกาศศาสนาแต่ไม่ได้ประกาศศาสนาเหยียบย่ำศาสนาไปหาปัจจัยหาสิ่งต่างๆมันก็ไม่ใช่การธุดงค์ไม่ใช่การขัดเกลา แต่การถือธุดงควัตรถึงศีลวัตรข้อวัตรนี่เป็นการขัดเกลา เหมือนเราอธิษฐานเข้าพรรษาเราจะสวดมนต์ทุกวันพระเราจะสวดพุทธัง108ธัมมัง108ทุกวันพระ นี่ตั้งสัจจะอธิษฐาน ถ้าเราทำได้ก็ดีพระอาจารย์สวดทุกวันไม่ว่า วันพระ8ค่ำ15ค่ำทุกวันนี้ก็ต้องสวดถึงเราไม่ได้สวดกับหมู่เราต้องเอาประคำเอาอะไรมานับพุทธังสนังคัจฉามิ108ธัมมัง108สังฆัง108เป็นกิจวัตรเราได้ทำอธิษฐานไว้แล้ว เราต้องทำให้ได้ถ้าอธิษฐานแล้วไม่ทำมันก็ไม่ได้ไม่เต็ม ฉะนั้นเราก็ทำให้เป็นวสีเป็นความชำนาญมีความภาคภูมิใจ การอธิษฐานเข้าพรรษา การอธิษฐานจะทำยังไงต้องทำให้ได้ ถ้าไม่เจ็บป่วยไม่หนักจริงๆ เราก็จะไม่เลิกทำ เราจะทำจน เรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ฝืนอดทน มีแต่เรื่องฝืนเรื่องอดทนเท่านั้นที่จะทำให้เราหมดจากราคะโทสะโมหะมานะกิเลสตัณหาเนี่ย ถ้าเราไม่มีฝืนความฝืนความอดทนมันก็เพลิดเพลิน มันก็อยู่อย่างนั้น อยู่แบบสบายๆ อยู่ในรูปเสียงกลิ่นรส มันก็เพลิดเพลินในสิ่งต่างๆ มันเสียเวลา เสียเวลาบั่นทอน สติ สมาธิ ปัญญา ทำให้สติน้อย สมาธิน้อย ปัญญาก็น้อย มัวเมาแต่ทางโลก ไม่ว่าพระว่าสงฆ์ ไม่ว่าอะไร บางคนก็ไปเมาไปโพสต์ในสิ่งที่เป็นทางโลกโลก แล้วก็ว่าไม่สวดมนต์ยา <coughs> การสวดมนต์เป็นยาทา ภาวนาเป็นยากิน แต่บางคนก็ไม่ทำ แม้แต่สวดมนต์ยังไม่ทำ ภาวนาจะทำได้ไง บางทีก็โพสต์ในเรื่องทางโลกเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็บ่งบอกได้ บอกว่าคนบุคคลพวกนี้เป็นผู้ที่ ใครจะทำดีก็ขัดขวาง ใครจะทำความ ดีก็ไม่อนุโมทนาด้วย มีขัดแย้ง ตัวเองไม่ภาวนาเอาแต่ ว่าให้คนอื่น แต่คนทำดีไม่ต้องกลัว ถ้ากลัวไม่ต้องทำ ครูบาอาจารย์หลวงตามาสอนว่า ถ้าจะทำความดีไม่ต้องกลัว ถ้ากลัวไม่ต้องทำ สิ่งที่ทำนะ ทำเป็นประโยชน์แก่จิตใจ เป็นประโยชน์ต่อภพภูมิ เป็นประโยชน์แก่ตนเอง ต่อผู้อื่น เราก็ควรทำ ควรโมทนา ควรทำ ถ้าเราโมทนาก็ได้นึกครึ่งหนึ่ง ได้ความศรัทธา ถ้าเราได้ศรัทธาเรื่อย แล้วก็มีวิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา พละห้า อินทรีย์ห้า พละคือพลัง อินทรีย์คือความเป็นใหญ่ ถ้าเรามีพละห้า อินทรีย์ห้า แล้วมันก็เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จนะ มีอิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา มีฉันทะในตัวเอง วิริยะความเพียรต่อเนื่อง จิตใจจดจ่อ วิมังสาใคร่ครวญสิ่งที่ทำผิดทำถูก คนเราไม่มีอะไรถูก ไม่มีอะไรเต็มร้อยหรอก แต่ว่าเราเกิดมาด้วยร่างกายที่เต็มร้อย หรือว่ามีอาการครบ 32 ถือว่าเต็มร้อยแล้ว แต่คนที่ไม่เต็มร้อย คนสติปัญญาไม่ดี พิกลพิการ คนที่มีทิฏฐิความเห็นผิดเนี่ย ผู้นี้ไม่ค่อยเต็มร้อย ก็ลำบาก เกิดมาก็เป็นคนอาภัพ เป็นมีปม คนทุกคนมีปมทุกคน ไม่ว่าใคร ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายมีปม มีปมด้อยแต่ละคน แต่เราจะไม่ยกปมมาให้ตัวเองให้มันตกต่ำ พยายามเชิดชูทำคุณงามความดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะได้ดีเอง คนเรามันต้องข้าม คำสบประมาท ข้ามสิ่งที่คนเคยประมาทเรา ฉะนั้น คนโบราณเขาถึงว่า ไม้ล้มข้ามได้ แต่คนล้มห้ามข้าม ถ้าคนล้มนะข้ามไปแล้วก็ทำให้ อีกหน่อยก็ตัวเองต่ำกว่าคนที่ข้าม ฉะนั้น เราควรโมทนาหรือว่าสร้างศรัทธาให้มันเกิดขึ้น ศรัทธาวิริยะ วิริยะทำความเพียร สติความระลึกได้ สัมปชัญญะความรู้ตัว สมาธิคือความมั่น ปัญญาคือความรอบรู้ ความรอบรู้ ความสว่าง ปัญญาก็ตัวปฏิภาณ ปฏิภาณคือความเฉลียวฉลาดในการดูแลจิต ดูแลใจเจ้าของเนี่ย ถ้าเราดูแลจิตใจเจ้าของได้แล้ว อยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่ที่ไหนก็สบาย คนเรามันไม่ใช่เราอยู่ที่วัดนี้จะสบาย ไม่ใช่สบาย มันก็อยู่ที่แบบอยู่ในกรงทอง อยู่ในกรงทองมันก็ นกอยู่ในกรงทองมันก็ไม่สบาย แต่ว่าถามว่าอยู่บนเขาก็สบายอย่างหนึ่ง แต่มันก็ลำบากทางกายอย่างหนึ่ง อยู่นี่สะดวกทางการกับข้าว แต่มันก็ภาระหน้าที่ในการต้องดูแลญาติโยมหรือว่าดูแลพระเณร ดูแลศรัทธาให้เขาสมานสามัคคีกัน นี่ ในสิ่งบางอย่างมันก็ไม่สบาย แต่เราก็ต้องอดทน ครูบาอาจารย์ท่านให้มาอยู่ ให้มาประพฤติปฏิบัติ มาสร้างมรรคสีผลสีนิพพานหนึ่ง ทำให้เราเกิดศรัทธาขึ้นด้วย ศรัทธาในพุทธศาสนา เราบวชเพื่อมรรคผลนิพพาน ไม่ได้บวชเพื่อหวังลาภสักการะเงินทอง ข้าวของสิ่งต่างๆ งั้นมาไม่มาบวชนะ พระอาจารย์ไม่มาบวชดีกว่า เพราะว่าเราไม่ใช่บวชมาเล่นๆ เราบวชมาเพื่อจะไม่ใช่อกหักหลักลอยคอยงานสังขารโทรม เราค่อยมาบวชไม่ใช่งั้น อาจจะไม่มีเครือข่ายนั้นก็ได้ แต่เราต้องมีเป้าหมายชีวิตเพื่อในการสร้างบุญบารมีนะ บุญบารมีเป็นที่พึ่งที่ประพฤติปฏิบัติเรา บุญคือความสบายใจ กุศลคือความฉลาดบารมีเราต้องเพียรบำเพ็ญเพียรสร้างไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เพียรสร้างบารมี10 20 30 ก็ไม่เต็ม ถึงคุณปรารถนาทุกชาติทุกชาติ ถ้าคุณไม่ลงมือทำ หรือไม่ลงมือสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน มันก็ไม่ได้ ไม่ได้บารมี10 ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา เนี่ยบารมี10 ทานยังไม่ให้เลย เราจะเอาศีลได้ไง ศีลปัญญาเนี่ย วิริยะขันติความอดทน สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น จริงจังและมั่นคงในคำอธิษฐาน แล้วก็เมตตาอุเบกขา ถ้าเรามีเมตตาอุเบกขา มีพรหมวิหารสี่ มันก็จะเป็นผู้ที่มีปัญญาอย่างพรหม เหมือนชาลยาหลวงปู่ดู พรหมปัญโย มีปัญญาอย่างพรหม เยี่ยงพรหม ผู้มีปัญญาย่อมเห็นโลกนี้โลกหน้า อนาคตท่านปรารถนาอะไรเราก็ต้องทำต่อไป ถ้าเราไม่ทำต่อมันก็ไม่ได้ คนเราเกิดมาเท่ากัน ไม่ว่าใครไม่ว่าอยู่ที่การทำ ถ้าเราทำช้ามันก็ไปได้ช้า หรือว่าไปอยู่ที่หลัง ถ้าคนทำก่อนก็ไปก่อน คนเกิดการตายมันเท่ากันหมด แต่ว่าเราจะทำช้าทำเร็วทำขนาดไหน แต่ทำไปเรื่อยๆสักวันมันก็เต็มได้บ่มี10มันไม่ยากยากที่เราไม่ลงมือทำเลยนะ เหมือนเราจะทำอะไรสักอย่างเหมือนการเย็บผ้าเนี่ยพระอาจารย์ก็เย็บผ้าเป็น เย็บผ้าถ้าไม่ลงฝีจักเข็มแรกมันก็ไม่ทำแต่ถ้าทำมันหยุดไม่ได้นะเหมือนเย็บผ้าให้จีวรให้หลวงตามา หลายผืน เป็นเกือบ10 ปีเย็บผ้าจีวรสังฆาติให้หลวงตาท่านได้ใช้ท่านชอบผ้าสีแดง ย้อมออกแดงๆหน่อย เย็บย้อมถวายท่าน สมัยก่อนที่เราอยู่ข้างล่างอุปถาก หลวงตาเราก็เย็บผ้าจีวรที่ท่านใส่ที่ว่าใครจะใหญ่เกินกรรมนะสีออกส้มๆเหลืองๆที่ท่านห่มนั้นพระอาจารย์เย็บให้ เราก็จำฝีมือของเราเย็บได้ทุกชิ้น ทุกอัน สิ่งที่เราเคยสร้างมาเคยบำเพ็ญมาเราต้องรู้นะว่าเราเคยสร้างอะไรมาเคยทำอะไรมา คนเรามีทั้งดีทั้งไม่ดีแต่คนจะมองความไม่ดีอย่างเดียวก็ไม่ได้ความดีเราก็มีเยอะ มีสิ่งบางอย่างดีไม่ดีมันอยู่ในตัวเรา ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ถ้าเราทำตัวดีทำตัวให้ ดี มันก็ดีใครจะว่าไม่ดีก็เรื่องของเขา คนเราไม่ได้อยู่ที่คำพูด มันอยู่ที่การกระทำ ถ้าเราทำดีอยู่แล้วไม่ต้องกลัวถ้ากลัวไม่ต้องทำ เพราะคนครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้ เพราะคนเรามันถ้าเราไม่มีความสมัครสมานสามัคคีมีความเสียสละ ต่อ หมู่คณะต่ออุบาสกอุบาสิกาเราก็ไม่อยากเป็นผู้นำไม่อยากเป็นผู้ที่ ขวนขวายเป็นผู้ที่นั้นบางคนก็คิดว่าพระนี่ก็อยากดังอยากอะไรอยากโชว์อยากอะไรไม่นะ คนเราไม่ใช่อย่างนั้นแต่บางสิ่งบางอย่างเราก็มีหน้าที่ บวชมาตั้งนานแล้วมันก็ต้องไปทำหน้าที่ของเราให้ดีสุดธรรมะคือหน้าที่ หน้าที่คือธรรมะธรรมะคือหน้าที่มันอันเดียวกัน ถ้าเราทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดรักษาธรรมวินัยรักษาศีลวัตรข้อวัตรปฏิปทาครูบาอาจารย์มันก็จะไม่หมดจากศาสนานี้ถึงจะหมดเราในยุคของเราแต่เราก็บอกต่อให้ลูกศิษย์ลูกหาแต่สมัยนี้มีน้อยที่จะสานต่อที่จะ น้อมมาประพฤติปฏิบัติหรือว่ามาเรียนเย็บผ้าเรียนสอนเย็บถัก ร้อยส่วนมากก็จะพึ่งพาแต่คนอื่นปลงผมให้มั่งเย็บให้ครูบาอาจารย์เย็บให้มั่งจะให้เราสอนนี่เราย่อมเสียสละสอนให้ได้หมด ในการเย็บผ้าเอ่ยในการถักโครเชต์เอ่ยในการทำขาบาททำกดเอ่ยทำเป็นผ้านี่ ทำไม่เป็นอย่างเดียวคือว่าทำกับข้าวไม่เป็นแต่สมัยเป็นฆราวาสทำเป็นอยู่ แต่มาบวชนี่มันก็ไม่ทำเพราะเป็นกิจไม่ใช่กิจของเรากิจของญาติโยม ฉะนั้นพระนี่ก็เป็นหน้าที่ผู้ที่ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดในการประพฤติปฏิบัติการรักษาศีลธรรมวินัย ถ้าเราไม่มีธรรมไม่มีวินัยมันก็ไม่ได้ ไม่มีตาสองข้างมันก็ตาบอดสีข้างนึงอีกข้างมันก็ตาเหลือข้างมันก็ใช้งานได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้าเท้าเรามีข้างเดียวมันก็ไปไหนไม่ไกล แต่ถ้ามีสองข้างก็ไปรอบโลกก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้ เรามีสองเท้า เรามีกำลังทรัพย์ มีอริยทรัพย์มันสามารถไปประเทศไหนก็ได้ ฉะนั้น บุญกุศลบารมีเนี่ยต้องสร้างต้องบำเพ็ญ ถ้าเราไม่บำเพ็ญไม่เพียรสร้างมันก็ จะเสียเวลาไป เราจะมัวประมาทเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆ สิ่งที่เป็นรูปเสียงกลิ่นรสนั้น เรารู้อยู่ มันรู้ที่ใจเรานะ ถ้าใจเรารู้ เราก็จะได้หรือว่าเราไม่ได้ก็อยู่ที่ตัวเราพยายามสร้างสมคุณงามความดีในพรรษานี้ปี 63 นี้เราพยายามตั้งสัจจะอธิษฐาน ตามที่ทำน้อยไปหามาก ไม่ใช่ทำมากๆแล้ว ตัวเองทำไม่ได้ก็กลับมาเสียใจเหมือนเดินไปก้าวหนึ่ง ถอยหลัง 2-3 ก้าว ไม่ใช่ มันก็ทำให้เสียเวลา เอาจากน้อยไปหามาก การอธิษฐานอะไรที่เราทำได้ นั่งสมาธิ 15 นาที 5 นาที หรือว่า 20 นาทีก็ต้องทำ พยายามทำตัวเองให้มัน มีศีลวัตรข้อวัดที่ดี หรือว่าเราทำมากน้อยไปหามาก เพราะการตั้งสัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น เหมือนจำพรรษา จำพรรษานี้ เขาจะภาวนาเข้าพรรษาเย็นนี้ อาจารย์เขาจะประมาณทุ่มหนึ่ง 3 รูป จะบอกขอบเขตของวัด จะบอกคำ อิมัสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังเปมิ คำอธิษฐานเข้าพรรษาของพระ อิมัสมิงอาวาเสอิมังเตมาสังวัสสังเปมิ แปลว่าข้าพเจ้าขอจำพรรษาที่นี่ภายใน3 เดือน ถ้าไม่มีกิจจำเป็นจะไม่ออกไปข้างนอกเนี่ย ไม่ออกไปข้างนอก นอกจากไปมีญาติเสีย มีอะไรเหตุจำเป็นไป มีธุระจำเป็นต้องไป ไม่ได้ไปตามกิเลสตัณหาความอยาก ถ้าไปตามกิเลสตัณหาความอยากบางคนก็เป็นพระนี่ก็ไม่ถือ ผมไม่เอาพรรษา ผมก็ไม่สนใจเรื่องพรรษา ผมไปเรื่อยๆ ผม อยากไปก็ตามกิเลสก็ไปนะ บวชไม่มีครูบาอาจารย์ อยากทำอะไรก็ทำ มันก็ไม่ใช่นะ ไม่ใช่พระที่ดีนะ ไม่มีการจำพรรษา มันบ่งบอกได้ บ่งบอกนิสัย บ่งบอกวาสนา ไม่เชื่อใคร ไม่เชื่อพุทธเจ้า ถ้าเชื่อพุทธเจ้าต้องจำพรรษาให้ครบให้ได้ อันนี้อยากไปก็ไป อยากอยู่ก็อยู่ ถึงตัวเองมีเงินมีทองมากก็ตามนะ คือจะมีเงินล้นมากมหาศาลก็ตาม เป็นทรัพย์สมบัติภายนอก แต่ภายในคือว่าธรรมวินัยไม่มีมันก็แค่นั้น เป็นพระก็เป็นพระแต่สักแต่ว่าเป็นพระแต่ห่มเหลือง แต่การกระทำไม่ได้ ฉะนั้น การที่อธิษฐานจำพรรษาเป็นสิ่งที่เราทำ ต้องทำหรือว่าโยมก็ต้องทำ ไม่ว่าพระว่าคฤหัสถ์เราก็ต้อง จำพรรษาหรือว่าจะอยู่ในอาวาสนี้ เข้าพรรษาที่ไหนก็เข้าออกที่นั่นก็ได้ เพราะเราต้องตั้งสัจจะสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญ อ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัยเพราะเรา รู้ว่าเรามีราคะ มีโทสะมีโมหะยังไงเรามีสิ่งที่ต้องแก้ไขยังไง เราต้องรู้ทุกคนเพราะถ้าเราไม่รู้มันก็เป็นผู้ที่ยังประมาทเป็นผู้ที่ยังหลงในรูปในเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ถ้าเราหลงมากก็ทุกข์มากหลงน้อยก็ทุกข์น้อยถ้าไม่หลงก็ไม่ทุกข์ เพราะการเวียนว่ายตายเกิดในภพน้อยภพใหญ่เราต้องเวียนว่ายตายเกิดแต่ภพชาติเราจะมี มากมีน้อยเราต้องกำหนดรู้ว่าทำภพชาติให้น้อยไปหมดไปหรือว่าถ้าบ่มีถึงก็เอาโสดาบันในชาตินี้ก็ได้เป็นโสดาบันปฏิผล โสมรรคมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ถ้าเราเข้าตกกระแสเรายังไม่งอนกัน งอนแงนคลอนแคลนหรือเป็นผู้ที่เข้าถึงเป็นบุรุษสี่คู่นะไม่ใช่แต่ผู้หญิงเขาว่าผู้ชายเหมือนกันหมด บุรุษบุรุษเพราะว่าจิตใจเป็น บุรุษเต็มที่มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา มีพละห้าอินทรีย์ห้ามีมรรคมีองค์แปดอริยสัจสี่มีอริยทรัพย์ มีสิ่งต่างๆนี่นะเป็นผู้ที่เป็นบุรุษเขาไม่เรียกว่าสตรีถึงเพศเป็นสตรีบางทีสตรีก็เป็นแม่ชีก็เป็นพระอรหันต์ได้ ไม่จำเป็นต้อง เพศมากางกั้นไม่มีอะไรกางกั้นได้ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเรื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ปฏิบัติสมควรสามารถเข้าถึงโสดาบันเข้าถึงพระสงฆ์ได้ เข้าถึงญาบุคคลลดละสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสราคะปฏิฆะได้ เนี่ยละได้5อย่างเนี่ยเป็นอนาคา ถ้าได้3ก็เป็น โสดาบัน ถ้าเป็นละได้สังโยชน์เบื้องกลางข้างบนอย่างละครึ่งก็ได้เป็น สกทาคามีถ้าละได้สังโยชน์เบื้องสูงนะ เป็นพระอรหันต์ รูปราคะอรูปราคะกุกุจจะมานะวิชา ถ้าละสังโยชน์เบื้องสูงฉะนั้น เราต้องเพียรทำเพียรสร้างตั้งสัจจะอธิษฐานไว้เข้าพรรษานี้เราก็พยายาม มาฟังเทศน์ฟังธรรมมาสวดมนต์ตั้งสัจจะอธิษฐานนั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรม ให้มันเกิดขึ้นในจิตจิตเราเป็น เรามีสติสมาธิปัญญา ถ้าเรามีสติสมาธิปัญญาแล้วเราจะเป็นอยู่ที่ไหนก็เป็นผู้เจริญ ในธรรมในวินัยของพระพุทธเจ้า เพราะธรรมวินัยเป็นที่เป็นนิยทรัพย์เป็นสิ่งที่เราต้องติดตัวไปเป็นสัมภาระธรรม ที่เราต้องติดตัวไปหลายภพหลายชาติที่เรายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ถ้าเรายังไม่พ้นจากกิเลสไม่พ้นจาก กิเลสตัณหา กิเลส1,500ตัณหา108มันก็ต้องวนเวียนอยู่ แต่เราสัมภาระธรรมเพื่อมาดับ ตัณหา ดับกิเลสดับมานะทิฏฐิอวิชชาทั้งหมด สังโยชน์เบื้อง สูงละสังโยชน์ละอวิชชาคือความมืดบอด ถ้าเรามืดบอดเรารู้ว่ามืดบอดมันก็ยังมีโอกาสสว่างได้ เห็นความสว่างที่ปลายอุโมงค์ก็เห็นได้ ถ้าเรามันมีความมืดตลอดไม่เห็นแสงสว่างริบๆไกลๆเลย ไม่เห็นอันนั้นก็ลำบากนะ ลำบากมากเลย แล้วคนบางคนนี่โห มีความโลภความโกรธความหลงตัวเอง มันไม่เห็นแสงสว่างแค่ปลายอุโมงค์ก็ลำบาก ภพชาติก็ไม่รู้ยังไง ยังงมโขง จิตใจคนก็เหมือน บางคนก็มีความทุกข์มากกับสัตว์นรก มีความโลภมาก ความอยากมากก็เป็นเปรต ถ้ามีความกลัวก็เป็นอสุรกาย มีความหลงมากก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน เดรัจฉานมีความหลง หลงในสิ่งต่างๆ สัตว์เดรัจฉาน หลงในกาม แต่คนเราบางทีก็หลงมากกว่าสัตว์อีก ไม่ต้องดูใคร ดูเรานะ ดูเราเป็นเหตุเป็นที่ตั้ง ถ้าเราหลงไปเพลิดเพลินไปแล้วมันจบไม่เป็น จบไม่สวย ก็พยายามอย่าเป็นสัตว์เดรัจฉาน อย่าเป็นเปรต เป็นอสุรกาย สัตว์นรก เราก็ต้องข้ามให้ได้ ข้ามจากสิ่งพวกนี้ แต่มันอยู่ที่จิตนะ ถ้าเราข่มไว้หรือว่าเราชำระออก เราก็จะไม่กลับเป็น เหมือนถึงเราบุญกุศลเราถึง เราก็จะไม่ลำบากในภพหน้าชาติหน้า หรือชาตินี้เราก็อยู่สบาย ชาติหน้าเราก็สบาย เพราะทานเป็นพื้นฐานเบื้องต้นในการสร้างบุญบารมี ทานศีลเนกขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา การทำบุญอุทิศหรือว่าการทำบุญกุศลการสละให้ทาน อันไหนที่ทำบุญแล้วก็โมทนาเราก็ทำด้วยกายด้วยวาจาส่งเสริมพระที่ดี พระที่ดีท่านก็ทำดีตลอด ไม่ได้ทำชั่วแน่นอน เพราะท่านตกกระแสหรือว่าเข้าถึงไตรสรณคมมั่นคงแล้ว เป็นผู้ไม่งอนแง่นคลอนแคลนผู้ไม่ตกต่ำนะ ผู้เข้าถึงไตรสรณคมเหมือนเราสมาทานศีลถือไตรสรณคมออกบวชทุกวัน บวชในออกนอก บวชนอกเข้าใน เราพยายามบวชทุกวัน ถึงเราเวลาให้ทานก็นึกว่าเป็นภิกษุณี เป็นพระภิกษุ ถ้าเป็นผู้ชาย ถ้าเป็นพระก็เป็นครูบาอาจารย์ เป็นอะไรก็ทำบุญต่อบุญ คนเราไม่เกิดมาเพื่อจะสร้างบุญ ไม่ใช่เกิดมาเอานะ สมบัติทั้งโลกทิ้งไว้ทุกคนนะ ไม่มีใครเอาไปได้นะ แต่ยะทรัพย์เราต้องติดตัวไปทุกชาติหน้า ถ้าเรามียะทรัพย์ มียะธรรม เราก็เอาธรรม เอาศีลธรรมกรรมฐานไปด้วย เกิดไปชาติไหนแล้วเป็นผู้ชายแล้วออกบวชเบื่อหน่าย ชาติที่แล้วเราก็เป็นอย่างนี้ อย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากเป็น อยากเดินหน้าต่อไป ถือเนกขมะไปเรื่อยเรื่อยๆ มันก็จะเบาบาง ภพชาติมันก็จะน้อย ถ้าเราคนไม่ถือเนกขมะลงต่ำแน่นอน ฉะนั้นเราพยายามถือเนกขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขานี่บ่มี9บ่มี10แต่ทานเบื้องต้นนะ แต่ทานวัตถุสิ่งของก็ทานตามที่เรามีกำลังทรัพย์เนี่ย ไม่ใช่ให้ทานแบบอย่างอื่น ให้ทานแบบเป็นต้องกู้หนี้เงินยืมสินมานะ ไม่ใช่ครับ เป็นผู้ที่ยังหลงกู้หนี้ยืมสินมาให้ทาน ไม่ใช่เป็นบุญที่กุศล ยังมีร้อย ก็ให้สัก 5 บาท 10 บาทเนี่ย ประมาณ แต่บางคนนี่ โอ้ ว่าคนที่มีพร้อมจะให้ทานก็ว่าเห็นบุคคลที่ให้สมควรให้ทาน ให้ตามกำลังที่เรามี เหมือนหลวงตาท่านเห็นพระอาจารย์ไป ครูบาจะไปไหน ท่านเห็นว่า ท่านก็ล้วงให้ 2,000 เลย ท่านล้วงไปหาหมอ ท่านก็ล้วงให้เลย คือว่ามีทาน เพื่อทานท่านเต็ม พร้อมให้ ถ้าใครไม่ขอท่านก็พร้อมให้ พร้อมบริจาค เป็นบุญกุศล ฉะนั้นการให้ทานเป็นพื้นฐานในการสร้างบุญบารมี ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะอธิษฐาน เมตตา อุเบกขานี้ ให้สทานเวลามาแบ่งเบาภาระครูบาอาจารย์ หรือว่าให้ครูบาอาจารย์ได้สะดวกในการใช้จ่ายในการเดินทางไปนั่นไปนี่ ไปโปรดญาติโยม คนเราเกิดเพื่อจาก พบเพื่อพราก ไม่นาน ไม่รู้จะอยู่กี่วันกี่เดือนกี่ปี ไม่รู้จะตายวันไหนเราก็ยังไม่รู้ แต่ว่าเราก็ต้องช่วยเหลือกัน ถึงเราตายไปแล้วก็ยังช่วยเหลือกันอยู่ ความตายเป็นของแน่นอน ความเป็นอยู่เป็นแน่นอน ฉะนั้นเราพยายามสร้างบุญสร้างกุศล เอาบุญต่อบุญ เอาบารมีต่อมี เอาศรัทธาต่อศรัทธาไปเรื่อย คนเราไม่เปิดเป็นผัวเป็นเมีย เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นพี่เป็นน้อง เป็นลูกเป็นผัวกันไม่มีหรอก คนเราเกิดมาเพื่อจะสร้าง สร้าง สร้างดึงกันไปทางดี ดึงเพื่อสร้างบุญกุศลคุณงามความดี ฉะนั้นวันนี้เราก็ได้มาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน ขอให้ญาติโยมเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี เป็นผู้ที่ได้สมบัติทั้งสาม มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ พร้อมน้อมสมบัติที่เราได้มาเข้าสู่จิตใจและน้อมแผ่ให้บิดามารดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ทั้งหมดทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และละโลกนี้ไปแล้ว หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์อยู่ ก็ขอให้พ้นเสีย คลายเสียจากความทุกข์นั้น ถ้าหากมีความสุขอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน จงเป็นภาวะเดชะ เป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายเป็นผู้ที่ตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรม ขอผลนั้นจงสำเร็จ จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ ได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ